สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะ สวัสดีพี่น้องแฟนคลับทางช่องขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สมดีว่า มันอยู่เมืองไทยเขามาหาเกิด
น้องภูผานำโชคนะคะเนาะ
หมดสี่ห้าแสน
มื้อนี้ก็เดินทางมาอยู่ที่วัดปู่ทุ่งฝน
เยอะนึง
พาพี่น้องแฟนคลับทางช่องมาตามเอาแนวทางตัวเลขโค้งสุดท้ายนำปู่ทุ่งฝนนะคะ เขาไปติดตามรับชมรับฟังนำกันว่าปู่สิให้โค้งสุดท้ายวงกลมเน้นเม็ดเดียวเป็นตัวใดนะคะเนาะ เขาไปกราบนมัสการนำกันค่ะนมัสการครับปู่
เจริญธรรมเจริญพร
ค่ะ ค่ะพาแฟนครับมาตามเอาโค้งสุดท้ายนะปู่
สบาย คงสุดท้ายตัวมันนี่แหละ
<laughs> ฟันดีป่ะปู่
พันดีอยู่
ฟันดีเนาะค่ะ
อืม เนี่ย คิดแล้วก็พันดีพันคือกันนะ
อืม
คือกัน
ฟันจังไดปู่ว่าฟันดีนี่
พันดี ไม่ฟัน เอ้ขึ้นขึ้นอะไรกันฟันมันงูนะงูซึ่งตั้งฟันแบบสไตล์เก่านะ
อืม
สไตล์เก่าแบบหมดที่มันออกกันนะ ออก <coughs> ที่ออกศูนย์เจ็ดกับฟันว่าคนอยู่เทิงต้นไม้ จับงูโยนใส่เนาะ <coughs> ที่มันออกศูนย์เจ็ดนะ
ค่ะ
มันออกแบบแบบเดียวกันว่านี่วันมันมันอยู่เทิงเทิงต้นไม้ ต้นไม้คือจังมือนั้นเอาพญานาคมาเลย
เอามาใส่ปู
เอามาแต่ลานหมดแล้ว
เอามาเอาเอามาแต่ล้าน
เอามาไว้เอามาไว้แล้ว
อืมปู่เสือมาไว้ใส่คะมาตั้งใส่
นี่ละนี่ละเอานี่
เราจะมาตั้งน้ำมัน
นี่ละ
ไม่ยานเท่าเก่าเนี่ย
อืม
อืม
ว่าเตรียมมาไว้แล้วบัดนี้ผมย่ำขึ้นมาฝัน ฝันมันหุ่นหาวดูหันดงอยู่นะ อยู่เทิงต้นไม้พุ่นน่ะ
ค่ะ นี่บอกเรื่องต้นโพนี่บอก
เออ หาวเพิ่นฟ้อนคือเพิ่นถ้าเป็นคนก็ว่าฟ้อนนะ
อืม
เป็นคนก็ว่าฟ้อนลำ ม่วนเป็นงูเขียว ยาวยาว เพิ่นก็สิลืมจับต้นไม้ง่าไม้ตัวเนาะบ่เต้นหาวแล้ว
อืม
บัดนี้ลงเออม้วนลงเลยไหมม้วนจังซี่ไหมลงจังสบาย
ค่ะ
ลงมาจังซี่ไหม หัวลงมาก่อนนะม้วนลงมา ผู้เห็นมันจะก็เหลือตายแล้วนอนหยาดนอนแนบไปเห็นเนาะลูกกำลังมาสิไก่อยู่ของลูก หยาดเนาะ
อืม
มือรุ่นมา รุ่นมามันฝันอีกเด้ฝันมันใหญ่ขึ้น
อืม
งูใหญ่
งูใหญ่ก็ขึ้นต้นไม้
ซ้ำนั่นล่ะซ้ำเอ่อคู่คู่สีน่ะไอ้คู่ ปูนนั่นน่ะ
อืมตกใหญ่แต่สันทำผู้ปุ่น
นั่นแหละ ตัวดำมึมเลย
ค่ะ
พอแต่มันกันมาเว้าสู่พวกพวกไม่ออกกันฟัง แม่พิษ เมื่อรุ่นแม่พิษไปฟันอีก
อืม
คือกันอยู่หม่องเดียว
เออ
เห็นขึ้นมาสองตัวตัวขาวตัวดำ แต่ปูเห็นตัวเดียว
เออ ค่ะ
เห็นองเดียว อยู่หม่องเดียวนี่หม่องนี้ แต่ปูเราก็เห็นได้ล่ะ
โอ้ความ ฝันคือกัน
ที่ปูเราก็เห็น
ปู่ก็เห็นปู่ฝันบ่หรือว่าจังไดคือเห็นเป็นโตเลย
ก็พันนี่ล่ะ
อืม โอ้มีคนฝันคือกันเนาะซั่นเนาะ
โอ้เจ้าที่เจ้าทางเจ้าอะไรกันเนาะ
อืม
ฟันเห็นกับฟันอยู่ว่าแต่
ว่ามันเป็นหลังๆมาเป็นแปลกๆอยู่
ค่ะ
ที่จังเพิ่นอยากมาอยู่
ลูกกับลูกแม่คนละก็เสื่อนนะ
เอาพี่น้องให้ปู่เขียนให้นะคะเนาะ ถือว่าฝันดีเนาะปู่
ดี
เอา เอาแม่จอมนะทุกคนเอาไว้นะ
บางคนก็ตีเนาะงู
คนซอยหมากินแล้ววะ
ถ้าถ้าว่าอยู่หนึ่งก็ว่างูใหญ่ก็เป็นเก้าแม่นบ่เนาะ
เอาพ่ท่านได้กินวะท่านพ่ท่านได้กินบ่แม่
อืม
งูใหญ่ก็เป็นเก้า แต่ก็ปู
ปู่ตีเป็นหยังปู่
งูกันงูมันเป็นเก้าเก้ากับเจ็ดกัน
อืมว่าเก้ากับเจ็ดติปู่
นั่นล่ะ
เออ
นั่นแหละ
เก้าหยังบัดปู่ปู่ตี
ว่ากันมันมีตัวเดียวมันก็เป็นเก้าหนึ่งเท่านั้นแหละ
เก้าหนึ่งบ่ปู่
อืมมีสองตัวก็เป็นเก้าสองเก้าหนึ่ง
แม่นอยู่
เก้าสองเก้าหนึ่งที่ปู่มีสองตัว
อืมเออมันมีความฝันอีกรอบหนึ่งเมื่อวานนี่ล่ะเมื่อวานฝันว่าคือจั่งเป็นแบบศูนย์เนาะ
แต่ว่ามัน ขึ้นไปมันตกลงมาก็อาจสิบ่แน่นอนมันสิอยู่ล่างหรืออยู่บนก็บอกบ่ถูก
อืม
อืมว่าขึ้นไปแล้วมันก็ตกลงมาเนาะปู่เนาะ
ม้วนลงมานะ
อืม ว่าสิอยู่ล่างหรืออยู่บนติ
เออ
อืม ไอ้
วิ่งหกกับเก้านะปู่
คือเก่าหั้นล่ะมันเขียนใหม่ซื่อ
ค่ะ
คือท้องอีหลีเลยเนาะ มาวัดมาวัด นี่นี่ท้องอีหลีเนาะ
ฮะ
น้ำลายย่อยหยดหยดอยู่เห็น
มันลังจังสั่นมันคือจะ
เป็นคนกินเขา
อ้าว เลขติดเนาะ
ค่ะ
มันมันถูกกว่ามันใคร
ว่าน้องสิมาอยู่นำแม่ให้เอื้อยโอนเงินมาให้จักหมื่นแน่พอได้ซื้อกินซื้อยา
ใครล่ะ
น้องแอน ลูกหน่อยนี่ล่ะ
เออไผสิมาอยู่กันเนี่ย
ให้อีอีแอนอีหน่อยมา ให้อีกลางโอนเงินมาให้
อีมันจะเอาลูกผู้น้อยมันมานำบ่
เอามานำ
มันมันมีหมู่มันมันเบโพด
มัน
วันนี้ละว่าให้มันไปบอกลูกมันเอารถมาไว้พี่แน่
เป็นยังไงเนาะบักจานหนึ่งมันบ่ได้ห้องถามอยู่
ย่ามไปมันก็บ่ได้ยากเขา
ว่า
มันเห็นบ่เห็นก็คือได้ไปถามกับปากหมอนะมันดีกว่าโท
แต่ว่าเบาน้ำเอื้อยมันก่อนให้เอื้อยมันเหมือนกันกับเอื้อยมัน
คันมีแต่โทรแต่โทรน่ะมันได้เว้ากันน้อยๆ
คันเอื้อยมันบ่ได้สอนหนังสือคันเอื้อยมันบ่ได้สอนหนังสือเอื้อยมันอยู่หนังสือมัน
ลูกนี่ว่าน่ะ เลยอยากให้ลูกมันมามันเช้ามื้อแลงก็เติมน้ำมันรถก็พากันเข้าไป ได้เว้าต่อปากหมอได้ไปยืนเบิ่งยืนเบิ่งอยู่ประตูซ่องเข้าไปก็ยังดีนะ
อีอีอีไปหาเงินให้มันโอนเงินมาให้
คิดก่อน
น้อง
เออ
<laughs> เลขดับปู่
เอาเลี้ยง
อืม
เอาเรากินแล้วเด้เรากินเขาวเป็นเบิดจานพุ่นเด้อ
เรากินหยังข้าวเหนียวทุเรียน
เหนียวทุเรียนเป็นจานพุ่นเด้อป่านนั้นคันบ่อิ่มลูกก็เลี้ยงบ่ไหวแล้ว
เขาสิบ่ทันได้เปิดเทอมมันจังไดเนาะคันเขาบ่ทัน
เอาแล้วไปกินอยู่หั่นล่ะเจ้าท่านได้เห็นเพิ่นดอก
ศูนย์สองสองศูนย์
กินน้อยของสอน
สองศูนย์บ่ดับ
มันบอกอะไรเลยไม่ไง
บกไปจันทร์
นั่งห้องเรื่องก็
หนึ่งสอง อืมสามห้า
คิดว่ามันเป็นจะแซ่บลองมันน่า มันเป็นยังไง
สี่สองแม่นอยู่ดอก
ถามคนนั้นถามคนนี้เล็กน้อยสามบุทุกคน
แม่นแท้ๆ
เอาไปคนจานไหน
ที่มึงถาม
เอา
ไว้น้ำกันบ่เห็นสันน่ะ ที่มึงถาม จิ้มดอกสิ
มานี่กินกินเบิดเนี่ยเดี๋ยวไป ที่แรกมันบ่กิน
เนาะเก่งอยู่ได้จำได้อยู่ไหม
<laughs> แม่นนะปู
เออ พันพันตาเนี่ยเขาจะว่า
ค่ะ
แปดสิบกู
เอาพี่น้องมีทั้งเลขเลขดับแล้วก็ ชุดเลขเต็มนะคะ ของปูให้นะคะเนาะ เลขความฝันนี่เป็นตัวใดปู
ผู้ฟังต่างหากหรอก
ความฝันต่างหาก
ผมฟันที่ลงให้
โอ้ค่ะ
ตามฟัน ตามความมักเนาะ
ค่ะ อันนี้นะปูพี่น้องปูสิเขียนให้นะเป็นความฝันนะคะเนาะ
เจียวเฮ็ดแต่กี่เจียว
เจ็ดศูนย์
อืม
เจ็ดศูนย์เม็ดเดียวเลยบอกปู
เอาไหมเนาะ
นั่นบอก
ตัด
โอ้ย
ตัดให้ ตัดไป
เหลือแค่นี้วะปู
แค่นี้
เอาค่ะพี่น้องคะปูเขียนให้แล้วแล้วนะคะเนาะเลขความฝันปูฝันตีมาเป็นเจ็ดศูนย์นะคะถ้ามักถ้าชอบก็แคปหน้าจอไว้นะคะเนาะแล้วก็มีชุดเลขดับนะคะข้างล่างนะคะเนาะเลขดับนะคะ ดับนะคะบนล่างนะคะ พร้อมตัวกลับเด้อค่ะพี่น้องคะ เลขดับของปูดับคือดับอีหลีนะคะเนาะ อ่าแคปหน้าจอไว้นะคะ แล้วก็เลขสูตรคำนวณนะคะ ก็มีหกคู่นะคะหกศูนย์หกสาม
สามด้วยนี่
หกเก้า
บ่แม่นหาเด้นี่ว่าหา
เก้าศูนย์เก้าสามเก้าสี่นะคะ แต่ปูปูวงเน้นให้คือหกสามนะคะพี่น้องคะ เลขความฝันก็คือเจ็ดศูนย์เม็ดเดียวนะคะเนาะเลขสูตรคำนวณปูกับวงไว้ให้เม็ดเดียวคือกันนะคะพี่น้อง
มากันแน่น้ำกรด
เลขวิ่งนะคะก็วิ่งบนล่างนะคะหกกับเก้านะคะเนาะแคปหน้าจอเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายเนาะปูเนาะ
อืมโค้งสุดท้ายมีมี
เบิดแล้วบัดพี่น้อง
เลขโค้งสุดท้ายมีเลขฝันเขามาเติมให้แต่ว่าอันนี้ไอ้ส่วนนี้อยู่คือเก่ามันนั่นล่ะ
มีเลขฟัน ค่ะปู
บ่ได้กันเพียงแต่ตัดซื่อๆเพียงแต่ตัดเลขซื่อ
อ๋อค่ะ เอาพี่น้องค่ะ
ตัดเลขตัดเลขแล้วเน้นตัวเน้นซื่อ
ค่ะเอาปูเน้นให้แล้วนะคะเนาะอ่าปูก็ตัดดับออกให้อีกหกศูนย์เก้าศูนย์ปูก็ตัดออกอีกนะคะ ประหยัดต้นทุนไปอีกนะคะ
ลืมข้าวว่าไอ้ว่าลืมปูนเว้าเว้าเรื่องเก่าหนึ่งมาคิดพ้อพอดี
เออ
อันฝันว่าไอ้ไอ้คือจังแบบมันศูนย์ๆอยู่ดอกศูนย์ๆว่าเขาเจ้าโทรมาหาว่าซื้อเลขบ่นะซื้อเลขบ่สิโทรมาหยังตัวนี้เลขมันออกแล้วว่าซั่นน่ะ
ค่ะ ค่ะ โอ้
บัดแนมมันบูเห็นมันอยู่ในต้นเงินน่ะเขาเขาเขียนไว้เก้าหนึ่งอยู่นะในต้นเงินแล้วก็เลยว่าโทรมาหยังสิมาซื้อเฮ็ดหยังวะเลขมันออกเก้าหนึ่งแล้วนะว่าซั่นน่ะ
โอ้ อืมปูว่าเลขออกแล้ว
เออเลขมันออกแล้วออกเก้าหนึ่งว่าซั่นน่ะ
เออ
มันคิดพ้อผู้เว้ามามาคิดพ้อเลยว่านก็บอกอยู่ดอกว่านก็บอกนำ
เทียเทียมันออกอีกเนาะ
อาจจะออกตัวเก่าก็บอกบ่ถูกอืมอืม
นั่นแล้วมันกลับเนาะ
อาจสิออกตัวเก่าก็ได้เนาะปูเนาะ
นั่นแหละ อืม
ห้าเที่ยออกสองเที่ยสามเที่ย
มาคิดไปคิดมา
แม่นอยู่ค่ะปู
คิดไปคิดมามันเกี่ยวกับงูนำเนาะ
อืม
งูใหญ่งูหยัง
ค่ะ
เก้าหนึ่ง
เอาค่ะพี่น้องแคปหน้าจอนะคะเนาะถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะให้กับทางช่องนะคะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะก็สิขอลาพี่น้องไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าด้วยค่ะเด้อสวัสดีค่ะ